จากข้อมูลในปีนี้ที่มีการระบุครับว่าสถานการณ์ไฟป่าในปีนี้จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาทำให้หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการควบคุมไฟป่าอย่างเช่นสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดขอนแก่นต้องมีการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันไฟป่าที่จะเกิดขึ้นติดตามรายงานจากคุณ Sangyoke เจริญวิภาคครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือยุทธศาสตร์ของการจัดการไฟป่านะคะ ด้านหลังดิฉันนี้ก็คือการจัดการเชื้อเพลิงตามหลักวิชาการและการเผาตามกำหนดนะคะ ซึ่งเป็นการรักษาแนวกั้นไฟไม่ให้เกิดไฟป่าลุกลามมาได้ค่ะ การจัดการเชื้อเพลิงตามหลักวิชาการและการเผาตามกำหนด หรือ Prescribed Burning เป็นกระบวนการและยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งของหน่วยงานควบคุมไฟป่า อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หน่วยป้องกันรักษาป่าในสังกัดสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ แปด ขอนแก่น เป็นการทำแนวกันไฟตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในจุดเสี่ยงที่อาจจะทำให้มีโอกาสเกิดไฟป่าสูง ซึ่งในเบื้องต้นจะทำการถางหญ้า เผาเศษใบไม้ที่มีการสะสมเป็นเวลานาน และก่อให้เกิดเป็นเชื้อเพลิงในจุดเสี่ยงได้ ซึ่งการทำแนวกันไฟนี้มีประโยชน์คือ เป็นการทำลายเชื้อเพลิงที่จะเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เกิดไฟป่าซึ่งอานุภาพของมันสามารถลุกลามกินพื้นที่ระบบนิเวศให้เกิดความเสียหาย การทำแนวกันไฟนี้จึงจะช่วยสกัดกั้นการลุกลามของไฟได้เป็นอย่างดี
การทำแนวกันไฟที่บริเวณด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นการจัดการเชื้อเพลิงตามหลักวิชาการนะครับ ซึ่งบางคนผ่านไปมาอาจจะเห็นว่าทำไมเจ้าหน้าที่ของเราเผาเอง คือตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่กำหนดไว้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดการเกิดไฟป่าสูง เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูกาลไฟป่านะครับเราก็จะมากำหนดยุทธศาสตร์ในการป้องกันไฟป่า โดยว่าพื้นที่บริเวณส่วนไหนที่มีความเสี่ยงสูง เราก็จะมาจัดการเชื้อเพลิง โดยโดยโดยทำเป็นแนวกันไฟอย่างที่เห็นด้านหลังของ ด้านหลังเนี่ยครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานควบคุมไฟป่านะครับมาจัดการโดยโดยถากหญ้าบริเวณพื้นพื้นที่ที่อยู่ตรงที่เราจะจัดการนะครับว่า แล้วก็จะจัดการเผาเผาตรงนี้เพื่อเพื่อว่าอะไรครับเพื่อว่าจะ ให้เกิดเป็นแนวกันไฟ ถ้าเกิดไฟไหม้ลามมานะครับพอถึงจุดนี้ก็จะเป็นแนวกันไฟไปในตัวนะครับซึ่งพื้นที่บริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะฮะจะเป็นพื้นที่ที่เรากำหนดไว้ในในแผนยุทธศาสตร์ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าสูงสถิติการเกิดไฟป่าในปีที่ผ่านมาก็มีปริมาณสูงครับถ้าท่านจะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดไฟป่าขึ้นแต่ละแห่งนะครับจะมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยฝาก วิงวอนให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับแม้ว่าพวกเรากรมอุทยานเองจะทำหน้าที่ตรงนี้แต่ว่าก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทั่วไปทุกหมู่เหล่านะครับไม่ว่าข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนิสิตศึกษานะครับให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพื่อให้ทรัพยากรป่าไม้ของเรา อยู่ยั่งยืนถาวรตลอดไปนะครับ
จากข้อมูลระบุว่าจังหวัดขอนแก่นประสบกับภัยแล้งติดต่อกันหลายเดือน เนื่องจากฝนทิ้งช่วงยาวนานนั้น ส่งผลกระทบให้สถานการณ์ไฟป่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้ จะรุนแรงขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งสถานการณ์ไฟป่าในฤดูแล้งและปัญหาหมอกควันนี้ สร้างความเสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้นดังนั้นด้านการเตรียมความพร้อมรับมือไฟป่าของสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ แปด จะเน้นฝึกทบทวนและเตรียมความพร้อมของบุคลากร อุปกรณ์ ตลอดจนการเพิ่มกำลังลาดตระเวน ส่วนปราบปรามการบุกรุกถางป่า การจุดไฟเผาป่าเพื่อทำแนวกันไฟ และการจัดเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็ว พร้อมเข้าพื้นที่ระงับเหตุให้ทัน เพื่อไม่ให้ไฟป่าขยายเป็นวงกว้างสร้างความเสียหาย
คิดว่าสถานการณ์ในปีห้าหกเนี่ยจะรุนแรงกว่าปีห้าห้าครับข้อแรกเนื่องจากปริมาณน้ำฝน มีน้อยแล้วก็ทิ้งช่วงนะฮะ ปีห้าห้าที่ผ่านมาเนี่ยฝนเราสม่ำเสมอนะสองปีที่ผ่านมาปริมาณฝนสม่ำเสมอ นะ พอแล้งเนี่ยโอกาสที่ไฟป่าจะรุนแรงก็มากขึ้นอีกทั้ง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เชื้อเพลิงที่มาอยู่ในป่าเนี่ย นะฮะมันก็สะสมเพิ่มขึ้น พอดีปีนี้เรามาเจอภัยแล้งแล้งไวฝนทิ้งช่วง เดือนสิงหากันยาก็หมดแล้วนะฮะตุลาพฤศจิกาไม่มีแทบจะไม่มีฝนนะฮะ ก็ถ้าเกิดไฟป่าขึ้นมาเนี่ยก็จะรุนแรง เนื่องจากเชื้อเพลิงในป่ามากขึ้นนะครับ
แนวโน้มเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟป่า คาดว่าจะมีความรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ไม่ว่าจะเกิดจากมนุษย์เป็นผู้กระทำ หรือการขาดจิตสำนึกของนักท่องเที่ยวก็ตาม แต่ปัญหาที่จะตามมาจะส่งผลกระทบต่อประชาชน ทั้งด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ และการทำลายระบบนิเวศของประเทศไทย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นประชาชนโดยรอบพื้นที่ป่า หรือแม้แต่ผู้มาเยี่ยมเยือนในพื้นที่ป่าเอง ควรระมัดระวังและช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อรักษาธรรมชาติ และระบบนิเวศให้คงอยู่เพื่อลูกหลานของเราต่อไป ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรามาร่วมกันรักษาผืนป่าและก็หยุดการเผาป่ากันดีกว่าค่ะ วิชัยทองจันทร์ถ่ายภาพ Sangyoke เจริญวิภาส ข่าว KTV รายงาน